นี่หยังลูก ไป
หนูย่านอ่ะ
มาไหมอ๋อ ช้างเผือกก็มี
แม่อันนี้ก็มีอันนั้นก็มีสีดำก็มี
นี่แหละ
ไผ่ขี้ไผ่แม่แม่รอหนูนะแม่
บ่ มันหุ่นซื่อๆยืนซื่อๆบ่ให้เฮ็ดหยัง
ไผ่ขี้อ่ะ
ควานช้างเขาเรียกควานช้าง
แม่ไผ่ขี้อ่ะ
เออเป็นภูเขานี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งทางนี้ดิ
นั่น
คุณทุจ้าทุจ้าศาลปู ทุจ้าศาลเจ้าปู่
เฮ้ยมันสิกัด
โอกาส อะไรเนี่ยงวงไหนงวงไหนงวงช้าง
นี่
ไหนงาอยู่ไหนงาช้าง
นี่
อ๋อไหนหูช้างหูช้างอยู่ไหนหูช้าง
นี่
หู ตาอยู่ไหนตา ขาอยู่ไหนขา
ตา นี่
ขาอยู่ไหนขาช้างอยู่ไหนขาช้าง
นี่
โอ้ เก่งไหนหางหางหาง หางอยู่ไหน หางช้างเอ้าเห็นหางช้างไหม ไหนหางช้างโอ้ เก่งมาก เก่งจังเลย
ไอ้คนไอ้คน
ไหนคนอยู่ไหนคนเออควานช้างเขาเรียกควานช้าง
เดี๋ยวแขนอยู่ไหนแขนอยู่ไหนแขนอยู่ไหน
แขนอะไร
แขนอยู่ไหน
นี่อะไรเขาเรียกอะไร นี่เขาเรียกอะไรลูก
แม่มันไปแขนจ้ะ
โอ้ยพอไปดอกลูกมันอ่อนแดด อ่อนแดด
ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้าทำไมไม่ตื่น แม่มันก็ว่าตื่น
มันเป็นหุ่นมันปั้นไว้
มันไป
ไปเข้าไปร่มเข้าไปร่มหนูไปดูนกลูกมันลูกช้างก็มีหนู นู่นทางนู้นมีลูกช้างด้วยนู่น
บอก